โอเคสวัสดีทุกคนนะครับ ก็ตามเคยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมา พูดถึง YouTube ต่อนะครับว่า หน้า YouTube Studio ปี 2019 กับปี 2020 มันต่างกันตรงไหนและ มัน มีอะไร ที่แบบทำให้คนนี่นะฮะ ที่ สมัครช่องหรือว่าสร้างช่องใหม่ในปี 2020 เนี่ยเขากังวลใจมากเลยนะครับว่า มันคือตรงไหนและเขากังวลเรื่องอะไรนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายให้ทุกคนนะครับที่ สร้างช่องใหม่ในปี 2020 นี้นะครับว่า มันมี ตรงไหนที่มันไม่เหมือนกันนะครับในหน้า YouTube Studio ปี 2019 กับปี 2020 นี้นะฮะ เพราะว่า ปี 2019 กับปี 2020 นี้นะฮะ วิธีการสมัครมันจะต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นหน้าตา ของ YouTube Studio ในปี 2019 และปี 2020 นี้นะฮะ มันจะต่างกันนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาพูด เรื่อง ที่ หน้า YouTube Studio นะฮะ ว่ามันต่างกันตรงไหนและจะมา บอกให้ทุกคนที่ทำนะฮะว่าไม่ต้องกังวลใจนะฮะ เพราะว่าปี 2020 มัน เป็นแบบนี้ทุกคนนะฮะที่สร้างขึ้นมา ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะ โอเคนะฮะ เราไป พูดเลยนะฮะว่ามัน ต่างกันตรงไหนนะฮะ ที่คุณเห็นนี่นะที่คุณเห็นในหน้าจอนี่นะฮะมันมีภาพ2ภาพใช่ไหมฮะ ภาพที่1คือภาพ ในปี 2019 นะฮะที่ผมได้สมัครขึ้น แล้วภาพที่2นี่นะฮะมัน ผมเพิ่งสมัคร ปี 2020 นี้นะฮะ ทุกคนเห็นความแตกต่างใช่ไหมฮะ ที่ลูกศรที่ผม ทำครอบสีเป็นสีแดงนะฮะ มันจะ เห็นเครื่องหรือว่าจะเห็นตัว เจ้าเงินเหรียญใช่ไหมฮะอยู่ในหน้าต่าง YouTube Studio ของรูปภาพที่1ใช่ไหมฮะ แต่ว่ารูปภาพที่2เนี่ยไม่มีใช่ไหมฮะ ผมคิดว่าตอนแรกนะครับผมก็คิดว่า เฮ้ย ตามที่ผมรู้นะ ท่านนะ YouTube Studio ของเราเนี่ยมันไม่มี ไอ้เจ้าเครื่องหมาย เงินดอลลาร์นี่นะฮะ เราไม่สามารถที่จะหารายได้ได้ในช่องของเราใช่ไหมฮะ หมายความว่า เจ้าของหรือว่าเจ้าตัว YouTube นี่นะฮะเขาไม่เปิดการสร้างรายได้ให้เรานะฮะผมก็เลยตกใจ ว่าเฮ้ย แล้ว คนอื่นเขาจะเหมือนผมไหมแต่ว่าผม ไปตรวจสอบหลายคนแล้วนะฮะมันก็ พูดเหมือนกันนะฮะว่าปี 2020 นะฮะมันก็เหมือนแบบนี้นะฮะ ผมก็เลยทำคลิปวิดีโอนี้มาบอกทุกคนนะที่เพิ่งสมัคร ช่อง YouTube ใหม่ในปี 2020 นะฮะว่า ถ้าหน้าตาของคุณเหมือนของผมนะฮะในภาพที่2นี่นะมันไม่มีไอ้เจ้าตัวเงินเหรียญในหน้า YouTube Studio นะฮะคุณไม่ต้องตกใจนะฮะว่า มันไม่สามารถสร้างรายได้ให้คุณนะแต่ว่า มัน เหตุผลนะฮะที่มันไม่มีเจ้าตัวเงินเหรียญนะฮะตามที่ความ รู้ของผมนะผม คิดว่า มัน เราไม่ได้ไปสมัครที่ AdSense นะฮะเราไม่มีบัญชีใน AdSense เพราะฉะนั้น เราไม่ผ่านขั้นตอนที่2 5ที่3นะเพราะฉะนั้นเครื่องหมายตัวนี้มันจะไม่ออกมาให้เรานะฮะ แต่ว่าเวลาที่เราทำ ผ่านเกณฑ์ของ YouTube ตั้งไว้ให้เราเสร็จนะฮะ ไอ้เจ้า YouTube เนี่ยจะเปิด โอกาสให้หรือว่าเปิดทางให้เราไปสมัคร AdSense เสร็จแล้วก็เขาจะเปิดตัวเจ้าเงินเหรียญนี่มาไว้ที่หน้าสตูดิโอของเรานะฮะเพราะว่าในเวลานั้นเราสามารถหารายได้ได้แล้วนะฮะเขา จึงจะเปิดเจ้าตัวเงินเหรียญนี้มาที่หน้าต่าง YouTube Studio ปี 2020 นี้ให้เรานะฮะตาม ความคิดของผมนะฮะ ถ้าหากว่าของคุณ ที่เหมือนของผมในรูปภาพที่2นี้นะฮะ คุณ ไม่ต้องกังวลใจเลยนะฮะ คุณก็ ทำวิดีโอแล้วก็ ลงคลิป ได้เลยนะฮะคุณไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ย YouTube ของคุณนี่นะไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะฮะคุณไม่ต้องตกใจนะฮะเพราะว่า เหมือนกันทุกคนนะฮะในปี 2020 มันเหมือนกันทุกคนเพราะฉะนั้น ถ้าคุณได้ดูวิดีโอของผมนี่นะฮะคุณไม่ต้องตกใจนะฮะเพราะว่า วิธีการสมัครในปี 2020 กับปี 2019 เนี่ยมันต่างกันเพราะฉะนั้นหน้าตานี้นะมันต้องต่างกันอยู่ดีนะฮะ คือปี 2019 นี้นะเวลาเราสมัคร เสร็จนะฮะ ขั้นตอนที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 เราจะสมัครไป ผ่านเชเราจะแบบทำหรือว่าเราจะสมัครไปแล้วเราจะไปรอที่ขั้นตอนที่ 4 นะฮะแต่ว่า ไอ้ปี 2020 นี่นะฮะเราแค่ผ่านขั้นตอนเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นการสมัคร AdSense และ วิธีที่3ขั้นตอนที่3เนี่ยเรายังไม่ได้ไป เข้าหาเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องตกใจนะฮะคุณแค่ ทำคลิป บ่อยๆลงในช่องของคุณเมื่อผ่านเกณฑ์ที่ YouTube ตั้งไว้ให้คุณแล้วนะฮะ คุณก็จะสามารถเข้าไป สมัคร AdSense และทำการเปิดสร้างรายได้ให้ช่องของคุณได้เลยนะฮะ ถ้าหลายคนที่กังวลนะฮะผมขอ อธิบายย้ำให้เลยว่า ในปี 2020 มันก็เหมือนกันทุกคนนะฮะในภาพที่2ที่ผมมีนะฮะ คือทุกคนหน้าตาของทุกคนนะมันจะไม่มีเจ้าตัวเงินเหรียญใช่ไหมฮะ ในปี 2020 นี้นะ หน้าตา YouTube Studio ของคุณ ที่เราไปดูในมือถือนะฮะจะไม่มีเจ้าตัวเงินเหรียญเหมือนรูปภาพที่1นะฮะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลใจนะฮะผม ได้ไปศึกษามานะฮะ เราไม่ต้องตกใจนะฮะเพราะว่า วิธีการที่เราสมัครในปี 2020 นี้เราไม่ได้ไปสมัคร ที่ AdSense เราไม่ได้ไป ป้อนบัญชีอะไรสักอย่างเลยนะฮะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องตกใจคุณแค่ ทำคลิปบ่อยๆลงในช่องของคุณเท่านั้น เมื่อผ่านเกณฑ์เมื่อไหร่นะฮะคุณก็ YouTube นะฮะก็จะเปิดทางให้คุณ ไปต่อนะฮะไป ในทางการสร้างรายได้ในช่องของคุณเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาบอกทุกคนแค่นี้ก่อนนะฮะ คิดว่าผมนะฮะนึกว่าทุกคนและผมคิดว่าทุกคนเนี่ยอาจจะเข้าใจแล้วก็ ดีใจที่ผม มาเผยความรู้และมาให้ความรู้กับยูทูบเบอร์ทุกท่านนะที่ สมัครช่องในปี 2020 นี้นะฮะ ผมบอกเลยฮะไม่ต้องตกใจนะทำคลิปบ่อยๆลงเลยได้เลยนะฮะเมื่อผ่านเกณฑ์เมื่อไหร่เราก็จะสามารถสร้างรายได้ได้นะฮะ